วงเวียนเวียนเซืซเลฟทำเลทัวร์ผมรู้สึกเวียนหัว ผมรู้สึกเวียนหัวอยากผมรู้สึกปวดหัวผมรู้สึกเวียนหัวผมรู้สึกเวียนหัวผมรู้สึกปวดหัว P p p p Celui qui est en haut, ça veut dire j'ai un vertige, j'ai des vertiges. Et en dessous, ça veut dire j'ai mal de tête. ไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้นอืมว่าเจดเอเจลามิน ผมเป็นไมเกรนปักก้งเถอกองวูดิตผมเป็นไมเกรนซ่นเวีอา์วาคุี่คุ่คุอทีเคุณที่ค่ สิ่ e ไมเกรนขึสละอ,องสมมติไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้นผมเป็นไมเกรน ผมเป็นไมเกรนผมปวดท้องผมปวดท้องไ oui. วง้ผมปวดท้องผมปวดท้องท้องเซ่อเลวองเดอร์จีมาเลวองเดอร์ ฉันช ouais, ีมวดท้องปะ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 ปอปะปนปะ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 ปทปะปหปะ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 ปปะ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 ป ผมปวดท้องผมปวดท้องผมอยากเข้าห้องน้ำ ผมอยากเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ที่ไหนห้องน้ำอยู่ที่ไหนดังก็โลซากลาอ u ลอร์แอนด์ิเม Et le ventre en troisième. Ça c'est la, ça la o. Donc votre euh, vos lèvres, c'est comme c'est comme euh, c'est comme O U O -U. Tum. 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 Voilà, ça la eau. Rising tone, non? Et puis, l'or, c'est mid-tone. Il n'y a pas de marqueur. Et c'est euh, mid-tone. Ça, la or. Tong. OK? Et puis, avec le maïto. Tong. hai thôn rising tone, mid tone et ai tone. voilà. thùng thong thong et en fait si on met les deux ensemble thùng thong thùng thong, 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 thong c'est aussi le nom de la, de la nourriture thaïlandaise ข้าวโพดหมูสับข้าวโพดแครอทอีผมปวดหลัง ปุ่นนุงหลังสบา์เดียกเลยดูอืผมปวดฟันไว้จมาลด,ดองผมเจ็บคอ ผมเจ็บคอเยจิมาลาลาโกสเยอผมเจ็บคอผมเจ็บคอผมปวดคอ ผมปวดคอ